มันต้นมันเลอะเลยนะ
อืม
เอาใครก็ได้ไม่ดีนะเขามาช่วยนะ เอาไปทำร้ายไม่ได้
ที่รับจ้างอัพอีกเพจหนึ่งไงอีกเว็บหนึ่งไง เราได้เสริมไป แล้วก็ยังแก
ขา
ทำไม
อยากจะเข้ามาถ่าย
ขาวไหนได้ปุย
นี่
ขาวมานี่สิลูกมา มันไม่มาหรอกมันไม่กัดหรอก แล้ว
ไปนู่นครับ
ตัวนี้มันไม่ค่อยกิน
กินนู่น
นั่นไงพี่
ไปตูด ไปกินนู่น
มานี่เร็วมา ไว้ ก็เยอะไงงานบวชงานอะไรแต่งงานมั่งอะไรมั่งไปไม่เว้นแต่ละวัน
ไปลองหลังก็ดี
ดีกว่าไม่จุด ไม่จุดอยู่ไม่ได้
ได้แล้วก็เอานี่ของเข้าตา เก็บเหรอ โอ้โหของเข้าตา
ได้ ไม่ใช่ มันจะตัดได้ยังไงในเมื่อมันเป็น แพรากที่มัน เอาแมคโครมาคันหนึ่งเลยแมคโครใช้แมคโครอะไร อ่ะย้ายแมคโครจากบางขันมา พี่นักข่าวขอบคุณนะครับ แต่ทีเนี้ย
สวัสดีครับ
วันนี้เหนียว
เรือไฟการใหญ่
รถหน่อยลองรถไป
กวนหน่อยเขาช่วย
เนี่ยเป็นไงเขาช่วยมันแล้วมันทำไม่ได้
ถ้าไม่ไหวเอาต้นช่วยเอาหลบไปทาง
ลุงมาหน่อยมายืนข้างข้างนี้หน่อย
วัสดุพวกนี้รื้อออกแล้วเอาตะกาวไปเลยครับเอาไปทิ้งที่โรงพัสดุแล้วเสร็จ บอกถามคุณลุงแล้วลุงฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขยะทั้งหมดเนี่ยขุดและลุงท่านยอมให้ฝังกบแล้ว
ฝังกบไปเลยครับ
แล้วท่านนายกก็จะมอบอันนั้นเป็นส่วนตัวท่านนายกก็คือเอา
ใช้ดันไปเลย
เอาไปกบเลยนะเอาถมที่เลยนะ
ครับ ครับผม
ทีนี้ก็จะกบด้านนี้นะครับท่านนายกด้วยความเคารพฮะไปกบลงด้านโน้นก็เท่ากับว่าเราจะคืนพื้นที่ถนนเนี่ยนะครับที่ดำริท่านนายกไว้ต้องคืนพื้นที่ถนนให้เขาสัญจร นะครับส่วนตรงนี้ก็บรรเทา
ก็เดี๋ยวเบื้องต้นอ่ะลองยอด
ครับผม
เราทำอะไรไปแล้วมั่ง
ก็คือในส่วนแรกนะครับคือทางเทศบาลเนี่ยได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยภัยพิบัติเบื้องต้นไปแล้วในการเยียวยากับคุณลุงไปแล้วเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเข้าสู่คณะกรรมการช่วยเหลือภาคประชาชนอีกหนึ่งรอบนะครับโดย เดี๋ยวจะให้ทางกองสวัสดิการเนี่ยมาดำเนินการให้ เข้าสู่คณะกรรมการช่วยเหลือภาคประชาชนอีกหนึ่งรอบครับและส่วนจากนี้เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะประสานกองช่างนะครับในส่วนของกองช่างเนี่ยมาเรียบดำเนินการประเมินค่าเสียหายแล้วก็ดำเนินการส่งให้กับพม.เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการของพม.อีกหนึ่งรอบครับ
เท่าไหร่แล้วนะ
49,000
49,000 เบื้องต้นให้ลุงไปแล้วแต่ไม่เป็นไรวันนี้นะครับก็ในเรื่องพอลุงมาอยู่ตรงนี้คิดว่าไม่นานแต่ว่าฝนตกเขตเราน้ำท่วม
ครับผม
หมดเลยต้นโพเนี่ยกว้างประมาณ8 เมตร ยกไม่ได้รถเข็นเข้าไปไม่ได้ดินมันนิ่มหมดเลย ก็ไม่เป็นไรกล่าวว่าเดี๋ยวให้หมดฝนแล้วเรายกออกซึ่งคุณลุงก็อยู่เพิงอยู่แล้วล่ะไม่ได้มีอะไรนะครับวันนี้พอมันยกขึ้นมาแบบนี้แล้วมันไม่สะอาด ก็เมื่อกี้ท่านเลขาเจนบอกแล้วว่าลุงยอมให้กบตรงนี้เดี๋ยวเราเอาเครื่องมือมาปรับกบแล้วก็เอาลูกรังมาลงในส่วนลูกรังเดี๋ยวเทศบาลเดี๋ยวตัวผมจัดการเองให้ลุงเขาได้ย้ายของมาฝั่งนี้ อะไรที่ไม่เอารื้อลงหมดเลยให้สวยเลยแล้วเดี๋ยวยื้อเต็นท์เนี่ยย้ายเต็นท์กลับมาฝั่งนี้เพื่อหมดปัญหาทุกอย่างส่วนข้างทางนี่เดี๋ยวขนออกหมดเลยมาฝั่งนี้หมดไม่ให้ไปลุกล้ำชาวบ้านเขา ในส่วนอะไรที่มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเดี๋ยวผมดูแลเองแต่ถ้าพม.เข้ามาเนี่ยจะคุยเรื่องการสร้างบ้านเพิ่มบ้านเดี๋ยวนี้มีโครงการแสนสองแสนอะไรเดี๋ยวผมให้พม.เข้ามารีบดำเนินการนะครับในส่วนของลุงก็พอใจ ถ้าปรับเสร็จลงลูกรังเนี่ยโอเคไหม
ขอบคุณครับ
ในส่วน
เครื่องจักรเทศบาลเนี่ยว่าหินลูกรังอะไรต่างๆเดี๋ยวหาได้เขตผมมีผู้บริจาคมีอะไรเยอะอยู่วัสดุพวกนี้เอาได้นะครับในส่วนอื่นถ้ามันไม่พอเดี๋ยวก็ให้คนเขาบริจาคมาช่วยนิดหน่อยปรับขึ้นให้แกก่อนเพื่อให้มากองของฝั่งนี้มันได้ไม่ลุกล้ำถนน ลุงโอเคไหม
ครับโอเคครับ
ในส่วนต้นไม้ใหญ่ครับต้นโพเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์จะเอากองช่างมารื้อทีละกิ่งฉีกทีละกิ่งแล้วเพราะตอนแรกไม่กล้าทำกันมันเป็นต้นไม้โบราณนะแต่ในเมื่อปัญหาเกิดเราต้องดำเนินการเลยนะครับลุงพอใจวันนี้นายกมาดีใจไหม
โอ้โหสุดยอดครับ
จบแน่นอนไหม
จบ
จบ
นายกพูดจะจบ
ครับ
ยังไงอย่าลืม